สวัสดีครับ ผมชื่ออันวิน อรรถกวิน กุลสรรค์ศุภกิจ ผมเป็นคนที่อ่อนในเรื่องคณิตอย่างมาก สอบทีไรตกทุกครั้งครับ ผมก็รู้สึกอยากได้คะแนนมากขึ้น ผมอยากผ่านแล้ว อย่างน้อยผมอยากได้เต็มสักครั้งหนึ่งในชีวิต วันนี้ผมจะมาแชร์เรื่องเกรดของผมในโรงเรียนที่พระเจ้าช่วยให้คะแนนได้มากขึ้นครับ ก็1ปีที่แล้วผมเป็นคนที่อ่อนเรื่องคณิตอย่างมาก และตอนครูสอนอะไรมาผมจะไม่เข้าใจอะไรเลยตอนครูให้ข้อสอบมาผมจะตกทุกครั้ง และต้องไปสอบซ่อมทุกครั้งครับ ก็ตอนนั้นผมรู้สึกผมอยากได้คะแนนมากขึ้น ผมอยากผ่านสักครั้งหนึ่งอยากได้เต็มสักครั้งหนึ่งในชีวิต ผมก็เลยอธิษฐานกับพระเจ้า ให้พระเจ้าช่วยผมให้สติปัญญาเรื่องคณิต ให้เก่งมากขึ้น ให้เข้าใจมากขึ้นให้จำที่ครูสอนได้ หลังจากนั้นทุกวันเสาร์ผมก็ให้ครูมาช่วยสอนผมให้ผมเข้าใจคณิต ก็หลังจากนั้นตอนครูสอนอะไรมาในคาบผมก็จะเข้าใจทุกอย่าง ตอนครูให้ข้อสอบมาผมก็จะผ่านทุกครั้ง นั่นคือปีที่แล้ว และปีนี้ผมไม่มีปัญหาอะไรเลยกับคณิต ผมเข้าใจทุกอย่างที่ครูพูด ครูสอนมาเข้าใจทุกอย่าง ตอนมีสอบผมก็ผ่านทุกครั้งและได้เต็มบางที คือพระเจ้าช่วยผมเปลี่ยนผมจากคนที่ไม่ผ่านอะไรเลย ไม่ผ่านคณิตเลยตกทุกครั้ง เปลี่ยนกลายเป็นคนที่ผ่านคณิตทุกครั้ง ท้ายที่สุดนี้ผมขอหนุนใจเพื่อนๆที่ฟังอยู่ ให้อธิษฐานกับพระเจ้าตอนที่พวกท่านมีปัญหาอะไร จะเป็นเรื่องสุขภาพหรือเรื่องการเรียน ก็สามารถอธิษฐานกับพระเจ้าได้ สามารถพึ่งพาพระเจ้าได้ พระเจ้าอวยพรครับ